คุณครับ มาครับมาอีกแล้วพี่น้องเลย ขอเชิญกันใหม่ในวันที่สามสิบสิงหาคมนี้ครับ อ่าเดี๋ยวศิลปินที่ใส่ชุดเพชรนะครับขึ้นบนเวทีก่อนนะครับศิลปินที่ใส่ชุดเพชรนะครับขึ้นบนเวทีก่อนเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปก่อนนะครับผม อันที่ไม่ใส่ชุดเพชรยืนอยู่ด้านหลังครับผม อ่าได้อ่าอ่าเชิญเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับผมขออนุญาตเด้อนะครับผมโอ้ยงานจบแล้วเด้อพี่ หัวกระลุกพ่อหัว อ่ะเชิญเข้ามาเลยครับผมเรียงเป็นสองชั้นก็ได้ครับเรียงเป็นสองชั้นก็ได้ครับ สองสั้นสองสั้น ไม่ได้เห็นกัน
ยายมากับไผ ฮะ กุ๊กไก่อืม
เดี๋ยวเราจะนะครับผมถ่ายรูปรวมเสร็จนะครับศิลปินน้องใหม่เจนใหม่นะครับเรานะครับผมจะถ่ายรูปเดี่ยวนะครับสำหรับน้องใหม่เจนใหม่ที่ใส่ชุดเพชรนะครับผมอ่ะเป็นว่า
มาจากคนเหรอยาย ยายมาพูด ยายมาจากจังหวัดใด อ๋ออยู่นี่
ได้นะครับผมสะดวกตรงไหน บอกบอกเลยนะครับ
ทำไมไม่ใส่ชุดเพชรอ่ะ
ผมยังไม่ถอดรูปครับ
มีชุดเพชรใส่ค่ะคุณแม่คุณแม่ขอบขอบคุณคุณแม่คุณแม่จะหาชุดเพชรให้ผมหน่อยใส่พูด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 มึงก็บอกกับกล้องคุณแม่แม่ครับ ผมยังไม่
แม่คร
หลานยังไม่มีแม่คัร
บั
บหลานยังไม่มีชุดเพชรใส่ครับหลานเลยไม่ได้ขึ้นน้ำครับ
เอ้ยครับ
มึง เออเออเอื่อยโอ้
โอ้ ย
ไม่ต้องแม่หรอกเอ้ยครับบักหลายมอที่สุดแค่ใครอ่ะบักหลาไม่ได้ขึ้นน้ำเขาเลย
โอเคยังครับพี่
ได้หรือป้า
ยาย อะไร
ขอบคุณไปยังอาจารย์นักดนตรีด้วยนะครับขอบพระคุณ
แล้วเบิ้งแบบว่า
ไม่ปากก็ได้
ผู้อยู่เบื้องหลังครับผมทีมแผนกจอนะครับแล้วก็ทีมแผนกไฟด้วย
คือนิ้วเจนทุกอันนี่ไหม นิ้วเจนนิ้วเจนนิ้วเจนนี่ไหม
ครับ
ที่มาดูแลความสวยงามในวันนี้นะครับ
ยังไม่เห็นพ่อโจโพส
ขอบพระคุณนะครับผม
ใช่ไหม
ทีมไลฟ์ของทีมไทยด้วย อ่ะเสร็จแล้วใช่ไหมครับพี่
วันนี้เหรอ
เดี๋ยวศิลปินน้องใหม่นะครับผมศิลปินน้องใหม่เจนใหม่นะครับที่ใส่ชุดเพชรนะครับอยู่ก่อนเราจะถ่ายรูปเดี่ยวนะครับผม
อ๋อ
ไม่รู้ผมไม่รู้
อ๋อเลย <laughs> ผมไม่รู้
ผมไม่รู้ ไม่จะพูดจะเบิ้งเนาะ
ฮะ
ไม่จะพูดจะเบิ้งหรอ
แมนโอ้ยเท่ากับคือกันนะตอนร้องเพลงอ่ะ
หน้าตา แม่นบ่
ใช่ เอออุ๊ยอันนี้สุดยอดเลย ไฟได้
อย่างเรื่องจานครับ
แกงเรื่องจานอีหลี
เกิดมาเพื่อเพลงนี้
สอบมาสั่นเมื่อวานเมื่อวานคือเลียดบ่ถามอีหลี
อะไรนะครับ
เลียดบ่เมื่อวานนี่
ตกใจครับ
ทีแล้วแบบว่าบอกให้ไปอยู่มันหันมองนี้
ผมตกใจมากและและแบบว่า
ทีละคนก่อนนะครับทีละคนก่อน
เขาเปิดตัวศิลปินวงสองใช่ไหม
อ่า
แล้วผมผมก็อยู่วงสองอยู่แล้วแล้วทีนี้ผมก็ไปช่วยก็แบบ
ขอบคุณอาจารย์น้องเองด้วยครับขอบคุณออโบด้วยขอบคุณทุกคนและหัวใจด้วยนะครับผมขอบคุณเสียบอลนะครับ
ก็โอเคครับแต่ว่าปกติได้ได้คอนเสิร์ตเพลงเดียว แล้วทีนี้ก็ตัดคอนเสิร์ตออกให้ไปขึ้น
ขอบคุณวัดโจวัดด้วยนะครับที่เปิดโอกาสให้เรา
ขึ้นกับช่วงนิวเจน
ก็เลยไปอยู่นิวเจน
แม่น
แล้วเบิ่งอยู่แตะโดนแล้ว
ที่จริงแล้วก็ ถ้าถ้าแม่นเรื่องอยู่กับเฒ่าอะล่ะ
เฒ่าแล้วเออ
แม่นไปคุ้ม พี่ๆเอาไปซอยพวกพี่ๆเนาะ
เออ
มันก็บางตามันหน่อยมันก็บ่เลยบ่เป็นตาเบิ่ง
นี่เด้อเอื่อยเอื่อยไผนี่น้องสกายเพิ่นได้มีสุด
โอ้บักหลามันมีชุดเพชรนะครับ
เออบักลาขอสุดเพชร <laughs> ป้าดพุ่นน่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกที่แบบว่า เนี่ย อืมอะไรนะนางเอกวงสองเนี่ย
บ่คาดคิดเลย
ตอนแรกสกายคิดว่า
ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้ว่าคิดจะคิดยังไงผมไม่รู้แต่ว่านางเอกผมก็ยังบ่ฮู้แต่ว่าเปิดตัวมาเป็นพี่พี่น้ำหวานใช่ไหมโอ้โหแบบ
อืม
ช็อกเลยแบบ โคตรสุดสุดจริงๆครับนางเอกวงสองสุดสุดอีหลีปีนี้
สกายเคยเห็นผลงานของพี่เขาปะ
ไม่ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอ
ใช่ครับ
พี่เขาเคยอยู่ วงต่างๆก็คือเราก็ไม่เคยเจอ
ไม่เคยเจอเลย
แล้วสกายไปเจอพี่เขาตอนไหน
เพิ่งเจอ วันที่เราซ้อมอะครับ ซ้อม ซ้อมไลฟ์สดนี่แหละครับแต่ว่าเห็นเห็นพี่เพิ่นตอนนั้นพี่พี่เพิ่นอยู่วงหนึ่ง
อ๋อ เออเออเออ
แล้วพี่แกออกมาเกริ่นปุ๊บโอ้โหขนลุกเลยอันนี้อันอันนี้เรื่องจริงใจครับขนลุกแต่ว่า
คนลุก
เอ้าผมไม่คิดว่าแกจะมาเป็นนางเอกวงสองครับ แล้วทีนี้เปิดตัวนางเอกปุ๊บโอ้โหรู้เลย
ว้าวเลยบอก
ว้าวเลย
ยามร้องเพลงเพลงไหนแล้วเราเกินขึ้น
คือ ตามคีย์ตามโน้ตคือ แม่นเลยครับ แกแบบตามโน้ตทุกโน้ตอะตรงทุกโน้ตเลยเป็นหมอลำแบบว่า นางเอกได้ครับเป็นนางเอกได้สบายแค่นี้
สิบคะแนน หักจักแต้มปะเนี่ย
สิบคะแนนผมให้เก้าสิบเก้าครับ
ให้เก้าสิบเก้า
แม่น
ป้าดที่ว่าหลายแท้
<laughs> เต็มสิบให้เก้าสิบเก้าครับ
เออป้าคือว่าหลาย
มัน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 เกินสิบแล้วอ่ะมันสุดยอดมากจริงๆแล้วก็อย่าลืม
เออ
น้องๆนิวเจนนะครับกะ กะ ผมกับผู้หนึ่ง เออ ยังไม่ไปไหนครับอยู่กับวงนี่แหละครับ
เอ
ฮักองค์กรฮักองค์กรสาวน้อย
อ สุดยอดมาก
อยู่ด้วยกันครับ อยู่กันเป็นครอบครัวแบบว่า ผมชอบแบบ อยู่กันเป็นแบบครอบครัวทุกคนน่ารักมากครับ
สกายเป็นคนที่ไหน
ผมเป็นคนอำนาจเจริญครับ
อำนาจเจริญ
ใช่ แล้วก็แบบไม่เคยแบบรู้จักวงการหมอลำเลยเพิ่งมาอยู่ปีก่อน ก็ก็พอมีประสบการณ์มาก่อนปีหนึ่ง ก็พอได้รู้จักว่าเออ จังใดอยู่จังใดลำบากบ่หรือจังใดก็พอรู้จักแหละครับปีบางอันก็คือ ลำบากอีหลีปีบางอัน แต่ว่าวงการหมอลำเป็นจั่งซี้อยู่แล้ว
เราจะคล้องไปมาจังไดกับ ขับรถไปเองหรือว่า
ผม ผมมีรถ ปกติผมขับไปเองครับเวลางานไกลผมก็ไปกับรถบัส
อืม
ครับ แต่ว่าปีนี้ปีนี้น่าจะไปรถบัสเพราะว่าหลายๆอย่างครับ ไปรถบัสมันสบายเดะ
สำบายมันได้นอนพร้อม
แม่นสำบายแรง
ไปฮอดก็ได้พักเนาะ
คือผมเอารถตัวเองไปอะไม่ได้ว่าหรอก แต่แบบว่ามันมันบ่ได้พักผ่อนแหมครับถ้าไปรถบัสเราก็ยังได้นอนอย่างน้อยเราก็ได้นอน
อืมอืม อืม
สิ่งที่สำคัญคือการนอนครับ เป็นหมอลำสำคัญที่สุดคือการนอนแม่นการพักผ่อน
เออพักผ่อน เคยมีบ่แบบว่านอนบ่อิ่มหลับเบอเบอเบเบนี่มีบ่
มีครับ อันนี้ อันนี้ผมบอกเลยเด้อ
เออ
คือวันนั้นผมผมอยู่อำนาจ แล้วมีงานหนึ่งวัน แล้วก็พรุ่งนี้ก็ว่าง ผมก็เดินทางไปอุดรไปกลับ ไปคนเดียว
อืม
ไปอุดรไปสามร้อยกับสี่ร้อยโลตั้งแต่อำนาจไปไปที่นี่เวลากลับปุ๊บเตยล่าเสร็จปุ๊บผมไม่ได้นอนเลยเพราะว่าผมออกทุกฉากปีวังหันเลยแล้วก็ปีนี้ปีนี้ก็ออกทุกฉากด้วยกันครับ
อืม
แต่ว่าปีก่อนผมผมเอารถไปคนเดียวแล้วทีนี้เวลากลับบ้าน ผมจนได้จอดจอดนอนปั๊มน้ำมัน
กินมาม่าอะไรก่อนแล้วแบบนี้ต้องกิน
สิ่งที่ผมบ่เคยรู้ผมก็ได้รู้ว่าหลับในมันเป็นจั่งใด
อืม
หลับในอ่ะ มันบ่ได้มันบ่ได้คือทุกคนคิดเด้ครับแบบว่าหลับตาหลับลงจั่งซี้มันบ่แม่น
เออเออเออ
สมองเราจะคิดอะไรไม่ออก ตาตาเราสิค้าง
เอาเหรอ อุ้ยกำลังใจนะ
แม่นบ่ โอ้ยสุดยอด
โอ้ย
มากเลยนี่
แบบนี้ได้ไง
มากเลย
ก็เดินมาไงแล้วก็ขึ้นรถแล้ว
ก็เลยก็เลยได้มาได้ยิน
อุ้ยหลับในเหรอ
จำได้
มันเป็นยังไงนะ
ไม่รู้จำไม่ได้แล้ว
เอาเหรอ โอเค จบ จบ จบ
ขอบคุณค่ะ
เออ
เออ
นี่ล่ะก็คือน้องเขาเคยแบบว่า พอขับรถไปเองก็มีแบบว่า
ตาตาตาเราจะมองอยู่แต่แบบ สมองเราไม่คิดนะครับแบบ
เออ
มันมันมันคิดไปเรื่อยแล้วแบบวูบลงไปทีเดียว
อืม
แล้วแบบวับไปอีกทีโค้งทีนี้ปุ๊บตั้งสติได้ปุ๊บ
อ๋อตอนนั้นเออเออเห็นเห็นอยู่
โค้งไปปุ๊บก็เลย
เห็นเข้าลงอยู่
ครับ แล้วก็เลยแบบว่า จอดปตทล้างหน้า แล้วผมก็ไปต่อเลย
อืม
แต่ว่ากะฟื้นเจ้าของกะจนฮอดบ้านฮอดบ้านจังใส่นอนแบบเต็มที่เลยโอ้ดีใจครับ มันแบบไม่ใช่เหมือนทุกคนคิดนะครับแม่แบบการหลับในนี่แบบว่าหลับตาลงสิ
อืม
มันบ่แม่นสิ
อืม
ตาเราจะมองมองถนนอยู่สมองเราไม่คิดแล้ว
อืม
สมองเราบ่คิดแล้วว่าเกิดหยังขึ้นเราแบบ
สมองมันนอนแล้ว
ไปไปแล้วครับไหลเบลอไหมแล้วไปเลยแบบหลุดไปเลยอย่างเงี้ย
โอเค
เกือบครับเกือบวันนั้นก็เกือบ
เออนี่ล่ะ นี่นะคะ น้องสกาย
ครับ
ขอพ่อพ่อแม่แม่เด้อ สุดเพชรบักหลาเนี่ยเด้อ
สุเพพลาครับ
โอเคนะคะ
ครับพี่น้องท่านใดก็อยากสนับสนุนกาฝากพ่อแม่ครับก็ยังสนับสนุนได้เด้อฤดูกาลหน้าเนาะแต่ว่าก็บ่มีสุเพชรกับคือสิบ่ได้อยู่ฮอดปีนี้ดอก
<laughs> โอเคครับ
<laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับ